เจอใครเหมือนเธอ
ไปส่งไหมครับให้ไปส่งไหม
ส่งไหมครับไปส่งไหมครับ
พี่สาว
พี่สาวครับ
แป๊บนึงนะ
มันไกลนะพี่
ไปส่งไหมครับ
ให้ไปส่งไหมให้ไป
ว่าไงครับ
ไปส่งไหม
ส่งไหม
ว่าไงครับ
ไปนักเรียนมัน
พี่แตงอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวให้เขาไปส่ง
ไปส่งไหมครับ
พี่ไปส่งเลเวลเขียวล่างได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลยมาเลยครับ
ได้ครับ จอดร่ม
ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้นครับ
ขึ้นไหม
นี่ครับ พี่ไปนั่นแลนฟ้า
เฮ้ยดูดิว่ายังอยู่ในหลังเราอยู่ปะ
อยู่พี่ยังอยู่โป่งแดงอยู่
โอเคโอเค เฮ้ยเจ๊
พี่สาวชื่ออะไรอ่ะ พี่สาว
พี่สาว
พี่สาวครับ
เบลเขียวล่างนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับ พี่สาวชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ
หน
พี่สาวอยู่เหรอ
ูชื่อคิดแคทหนูชื่อคิด
พี่แก๊ป
พี่ชื่อป๊อกกี้นะฮะ
อืม
อืมอร่อยด้วยอะดิ
เว้ย
ว้าย
อย่าไปชิมเลยรู้ไงว่าอร่อยครับ
ใช่ครับ ชิมไม่ได้ติดใจ ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
อืมอืมเอาเลยดิ
ฮะ เฮ้ยฝรั่งวะ
เอาดีพี่
อะไรอะเนี่ย
ฮะ
เอาดีๆไม่เอานะ
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ให้ดู
วันนี้ผมเป็นรายการนะครับรายการรถครับ
ใช่ครับรายการรถคือตอนนี้กำลังถ่าย
สัมภาษณ์ใช่
โฆษณารถอยู่ครับ
ใช่ใช่
T20 อัลฟาเฮล ไอแคมเฟล
ตอนนี้ MT 20ครับ
ชิฮัมมาฮัม
นี่เขาบอกว่ายินดีเข้าสู่รายการบีฮัมบาฮัมครับ
เบลเขียวล่างมันไม่ได้อยู่แถวแถวนี้นะ
บอฮาบอ
เอาตรงนี้ไหมครับสีเขียว
ชิมาฮามา
จะมาครับถูกปะเนี่ย
ก็นี่ไงเบลเขียว มึงแปลต่อดิมึงแปลต่อ
เขาบอกว่า
ชิมาซามา
เขาไปพูดในรายการชื่องาวครับ
อีบ้า ฮึมฮึม
เขาบอกว่ารายการอีบาคือมันก็มีคนไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่
ประมาณนี้
สู้ๆนะพี่
อ้าว
เฮ้เฮชิมา
เขาอยากมาหรอก
ซิมากามา
เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่กล้ามากที่มารายการนี้
ด้วยความบังเอิญ
โอลิบาชาบะจึกจึกจึกอาย
เขาบอกเขาจะพาจึกเอ้ยไม่ใช่เขาบอกเขาจะพาน้องนั่งรถเล่น
ไม่เอาไม่อยากนั่ง
หูจังมาฮือมาฮึมมา
เขาบอกว่าพิธีกรไมค์รายการนี้เป็นพิธีกรที่ลำโพงใหญ่และไมค์ใหญ่
โอ้ยจ่อ
คืออะไร
โอ้ยจ่อมา
อันนี้เขาบอกว่าเขาขับรถความเขาเจ็บมาก
อะไรนะ
เขาบอกว่าขับรถเขาขับรถความแล้วเจ็บมาก
โอ้ยมา
อ๋อ
ฮึม
โอ้ยเหี้ยหยันพูดเหลือเกิน
ขยันพูดเนาะ
อ้ยจ่อ
ว่าแต่น้องเป็นคนไม่ค่อยพูดเหรอเอ้ย พูดปกติน้องก็เลย น้องจริงพี่จะดูบัตรน้องได้ไหม
ขอดูบัตรได้ไหมครับ
ไปส่ง
ดูบัตรก่อนดิ
ใหม่
ก็ดูบัตรแล้วส่งเลยดูบัตรแล้วส่งเลย
ดูบัตรก่อน ขอดูบัตรก่อน
ใช่พอดีพี่เป็นหน่วยงานจากราชการอะ
ไป ส่งพี่ใหม่ก่อน
เดี๋ยว
อืมเป็นทุกอย่าง
พี่
ยกเว้นเป็น
ดูบัตรก่อน
พี่สืบคนอยู่เมื่อกี้น้องแบบมันเข้ามาในอยู่ในเขตที่พี่ต้องสืบไง
จริง
น้องพูดนะน้องพูดหน้าต้องสงสัยอะ
ได้ครับ บัตรนะครับบัตรแค่นั้นแหละ
เราคือพี่เจ้าที่พี่ต้องดูบัตรไง พอพี่ต้องถ่ายรูปแบบเขาเรียกอะไรอะให้แจ้งหน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดพี่ดูไง
หน่วยงาน หน่วยงานห้ามเลย
ใช่มันเป็นงานพี่ไม่ได้อยากดูหรอกจริง
ใช่มันเป็นหน่วยงานห้ามเบื่อ
ๆดูไปพี่ก็ไม่ได้อะไรจริง
ห้ามบึกบึก มา ไอ้แกทำไมมันเติมไม่ได้วะ
ปล่อยอุ้มดิพี่เบา
ปล่อยไม่ได้ครับ
อืมน้องฉลาดนะเนี่ย
ห้ามปล่อย เอาอย่างนี้เอาบัตรมาครับเอาบัตรมา
พี่ไปส่งเลย
พี่ไม่ส่งเลยพี่ไม่อยากอันนี้แล้ว
ไปพี่เอ้ยหนูมีธุระ
หนูก็เอาบัตรมาพี่ก็ไปนี่ไง
ก็ ดีไงก็บัตรมาให้พี่ดูไงพี่ทำงานพี่อยู่
พี่ทำงานอยู่ถ้าเป็นพี่อะพี่ยื่นบัตรแล้วแล้วพี่ก็ให้ไปส่งละ จริงๆเอาบัตรมาเลยน้องพี่จะได้ไปนี่ ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหลน้อง ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เหรอไอ้บังมึงได้ยินกูปะ ไอ้บัง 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 เอ้า ไปไหนวะ ทุกคนได้ยินผมปะ ฮัลโหลฮัลโหล
บอกกับเขารีหูด้วยนะ
ไอ้บังรีหัวด้วย ไอ้บังเองรีหัวด้วย
ได้ยินได้ยินได้ยินยัง
เออ
หนูได้ยินเขานะเขาน่าจะไม่ได้ยินเรา
แล้วขอดูบัตรหน่อย เอาดูบัตรหน่อย
ดูบัตรน้องพี่ทำตามหน้าที่เว้ย
น้องพี่ขอดูบัตรหน่อย
พี่ เบล
ก็บัตรมาสิน้อง พี่จะได้ปล่อยตัวน้องไปอ่ะ
ไม่พี่พาไปเถอะหนูมีธุระด่วน
เออพี่ก็มีธุระอยู่เหมือนกันเลย
พี่ธุระเหมือนกันพี่ต้องกลับไปดูจุดเมื่อกี้ที่น้องอยู่อ่ะ
โอ้ไม่น่าเจอกันเลย
อ้าว โอ้ย
เอาพูดอย่างนี้กับเราไหม
จากชีวิต ละยังมาแย่กว่าเดิมอีก
อะไรนะ
อ้าวน้องเป็นไรอ่ะ
น้องน้องเป็นไรครับ
น้องเป็นเรื่องอะไรเศร้าเล่าให้พี่ฟังได้
มีเรื่องอะไรเศร้าๆครับมาเรามาจอดแล้วคุยกันเนี่ย
ไม่เจอพี่ไง
อ้าว
อ่า คือเจอ
อะไรน้องวะเฮ้ย
คือเจอพวกพี่แล้วเศร้าเลยเหรอ
พี่อธิบายน้องมาแล้วพี่ว่าพี่ทำงานทำการมันเป็นงานของพี่
ใช่ หน่วยงานฮาบือ
ใช่
บา
มันเป็นหน่วยต้นสังกัดลับ
บา
มาบะฮึมเลยนะ
บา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 
ใช่ นี่พี่กำลังวิจัยคนเป็นเอ๋ออยู่
มาคือแบบว่าคือน้องก็ส่งบัตรมาให้พี่ดูแค่นั้นพอเลย
พี่ก็พาไปส่งอันนั้นเขียวๆน้องพูดอะ
พี่ส่ง
ได้ครับ
จริง
มาก่อนดี
อ้าว
ๆส่งเอ้า
น้องพี่เป็นพนักงานพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่น้องก็รู้ตัวตนพี่หมดดิ
อ้าว
เออพี่เป็นหน่วยงาน
ถ้าหนูให้ดูแล้วหนูจะได้ดูไหมล่ะหนูก็อยากดูเหมือนกันไหมล่ะ
ก็ได้ดูไงก็ได้ก็สลับมาดูแต่น้องต้องส่งมาก่อน
ได้ดูโถ ถ้าน้องส่งมาพี่ถกเลยอะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ไม่ใช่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 
บัตรบัตรบัตรไงบัตรบัตรกูอยู่
อ๋อ
หกเลย
บัตรกูอยู่กางเกง
อยู่ในกางเกง
บัตรกูอยู่กางเกงใช่ มาเดี๋ยวน้องไม่ต้องห่วงหรอก
พี่พวกพี่เบสิกมากไม่ต้องกลัว
10,000ได้ไหมล่ะ
โถไม่มีปัญหาหรอกเรื่องแบบเนี้ยโถพี่ควักเลยพี่ควักออกมา
100,000ไปเลย
ควักเงินเหรอ
โถ เงินเงินเงิน
ไป
แสนนึงไม่มีปัญหา
แล้ว
ล้านหนึ่งล่ะ
เออไม่เป็นไรเถอะเร็วๆเถอะ
พอไหมน้องพอไหม
อืม
ไม่พอ10M มา
ไม่กูมีพอให้มึงไหม
ไม่กลัวพอให้มึงไง <laughs> เร็วเถอะมาขอดูหน่อย
หยอกหยอกน้องน้องส่งบัตรปุ๊บไปส่งเลย
แป๊บนึงนะ
เออขอดูบัตรหน่อยเดี๋ยว
น้องน้องไม่ต้องส่งจีน้องเดี๋ยวพี่ไปส่ง
น้องไม่ต้องส่งจีให้เพื่อนน้องหรอก
พี่ไม่ได้แกล้งนะพี่ต้องการดูบัตรจริงๆเฮ้ย
ว่าไงพี่แตง หนูโดนโจร
อุ้ย ไอ้แตง
ไอ้แตงเหรอวะ
ไอ้สัตว์แตงไหนวะ
วันนั้นมันอยู่ในรูไหมวะ
หนูโดนโจรสองตัวมันหลอกเอาหนูมา
ได้
เอ้ยวันนั้นอยู่ในรูไหมเหรอจอแตงอะ
เมื่อ
มันพาหนูอ้อม
ที่เอาไปแทงแล้วมันหักคารูเลยวะนะ
เออเดี๋ยว
เขาหลอกหนูดูบัตรด้วยอ่ะ
ตอนแรก ไปกูว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติว่ะ แบบว่าเ
โอเค
ใช่
ห็นมา
เดี๋ยว กูสเปคอีกเรื่องหนึง
ไม่เป็นเพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน ดูจาก
อ๋อโอเค
ไม่เขาไม่พาหนูไปส่งเลยเขาพาหนูอ้อมประเทศอยู่เนี่ย
สำเนียงละ เขาประเทศ
หนูอยู่แถวแถวด้านบนน่ะหนูไม่รู้ว่า
อยู่แถวแถว อยู่แถวแถวแลมโบ
พ่ออยู่แถวร้านแตงโม
ไม่อยู่แถวรถแลมโบไอสัตว์
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อยู่แถวปู
อยู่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 ฮามามาฮามา
ที่
ช่วยด้วยเปียง
ช่วยด้วย
ไปเพื่อนเราหน้าสั่นวะ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะโดนใครตบวะ
TAG
ใช่
502
เฮ้ย
F ป่ะ F หรือ E
E
F A G
อี
E
นี่
E บ้า
น้องกล้าแจ้งจับหน่วยงานเหรอครับ
ฝากไว้ ให้หน่อยนะ
แต่พี่โทรไปนะ
<laughs> บอกใครนะ
น่าจะลดที20อ่ะ
ไม่ใช่โอ้โหดูยังไงเป็นทีสิบ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลท่านผบ
ว่าไง
ตอนนี้ผมกำลังทำตามหน้าที่อยู่นะครับ
ไปแจ้งตำรวจเลยว่า
บอกในกรมด้วยว่าผมไม่ตั้งผมทำตามหน้าที่
ไอ้ หนูมานี่แลน
ไม่ต้องส่งหน่วยมานะ
ใช่ใช่ใช่
ดำ
ไปถ้าเรื่องนี้คุณท่านผบไม่เคลียร์ผมเดี๋ยวผมโทรหาเสนะ
บอกเลยบอกเลย ใช่ใช่ใช่บอกเลยบอกเลย
พาหนูไปเบลล่าเลยนะ
เรื่องนี้มันจบแค่เราก็พอแล้วเข้าใจไหมครับท่านผบ
ตลอตลอตลอ
อย่าให้ถึงหน่วยงาน
ไปถึงหน่วยงานถึงหน่วยงาน
ทหารเลยนะ รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง วอหนึ่งวอหนึ่งวอหนึ่ง วอหนึ่งวอหนึ่ง
ใช่ผบเปียกน้ำเหรอ
ไปสอนอเลยไปสอนอเลย
วอหนึ่งวอหนึ่ง
ไอ้คน
เนี่ยถึงแล้ว
หนึ่งมันใส่ชุดอบัง
เนี่ยถึงแล้ว
วอหนึ่งวอหนึ่งถึงละ
อบัง พี่บ้านพ่อพี่อยู่นี่เหรอแลนแลนเขียวเนี่ย
โอ้ยน้อง สวยว่ะ แดง
เฮ้ย
แดงคลิปสวย
เอาเลย
คลิปสวยคลิปสวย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  คลิปสวยคลิปสวยคลิปสวย
เราก็สวยนะ
คุ้ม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 ไปเอาน้องไปส่ง <coughs> คลิปสวยคลิปสวย
น้องไปไหนอะ
ฮะ
นอนอยู่นอนอยู่น้องนอนอยู่
เอาน้องเอาน้องเข้าไปนี่ดิ
ส่งอะ
ส่งเรื่องเออ
ไปดีป่ะ
ส่งเรื่องเลย
ขอร้องเถอะ
เอามา200,000ไม่งั้นพี่จะไม่ทำอะไร
หนูไม่มีตังค์หนูก็เพิ่งเข้ามา
ไม่แต่น้องเผลอหลุดนะครับ
เหมือนกัน
แต่น้องเผลอหลุดนะครับ
ใช่ใช่
น้องเผลอ
หลุดอะไรอ่ะหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ก็ไม่อยากทำน้องหรอกจริง
เผลอหลุดบุพการีครับ
ๆอ๋อเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวมี overlay ไหมล่ะ
โอ้โห
มีเลยครับเต็มสูบแล้วใช่ครับ
ยิงโอเวอร์เลยครับ
แล้วก็พร้อมพยานอีก500 คน
ถ้าไม่มี overlay ก็อย่าหวังได้ตังค์หนูละกัน
โอเคงั้นก็
พี่พูดจริงนะ
งั้น พี่ขอแค่200,000นะถ้าน้องไม่ให้เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ มันปากดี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 
ไม่มีหนูก็เพิ่งเข้ามา
<coughs> มันปากดีพวกเรามันปากดีมันปากดี
ไม่แต่น้องหลุดนี่นะจริงอะ
ผมว่าไอ้คนนี้ร้ายอยู่ร้ายอยู่ผมว่าไอ้ผู้หญิงนี่ร้ายอยู่
ผิดกฎนะน้อง
มันผิดกฎนะน้องเอ้ย
อย่าเข่งดิหนูกลัว
ไม่ก็คือไม่ก็คือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรพูดนะครับใช่ใช่ใช่อันนี้คือแบบ
อ๋อ พูด พูดใช่ห้ามพูดอะ พวกพี่เคยโดนไงพี่เลยพูดหวังดีเนี่ย
อันนี้พี่เลยแบบไม่อยากให้น้องไปทำใครต่อครับใช่
เพราะว่าพี่แบบเคยเห็นคดีไอ้คดีนั้นมันไม่ใช่200,000นะเป็นล้านนะคนยอมอะ
ใช่เขาเรียกพี่เป็นล้านเลยนะแต่พี่ก็จ่ายเอาด้วยนี่แค่200,000เองนะ
ก็หนูไม่มีไง
ไม่ก็คือถ้าให้พี่ก็คือพี่พวกพี่ก็ไม่ทำอะไรเว้ยอันจริง พี่ก็จะปล่อยเว้ย
ใช่
แล้วก็พี่ก็จะไม่อะไรด้วยเรื่องที่พูดออกมาเมื่อกี้
ใช่ถือมันจบไปพี่ก็รู้ชายพอเหมือนกัน
ใช่ครับ
พวกพี่ไปซิกมาก
จะไปเบลเขียวมัน ไม่มี200,000มันคงไม่ใช่นะครับ
ใช่มันเบลไปเนี่ย
ก็หนูไม่มีหนูต้องไปขายตังค์ในตู้ของก่อนในตู้นั้น
เป็นไรครับเนี่ยน้อง
น้องต้องบีบน้ำตาน้องพี่ไม่แพ้น้ำตาผู้หญิง
พี่ไม่แพ้น้ำตาผู้หญิงหรอกพี่ว่าพี่ซิกมามาแล้ว
พี่ให้เกียรติทุกคนอะ
ใช่เอาตรงเลยน้อง
แต่ถ้าใครไม่ให้เกียรติพี่พี่ก็มาไว้เหมือนกัน
น้องเอา
งั้นก็ไปส่งแลนด์แบบิดก็ได้หนูจะไปเอาตังค์จากป๊าป๊า
อืมน้องกำลังนี่พี่อะนะ
น้องก็โทรบอกป้าป๊าน้องดิแล้วก็โอนกันมาให้พี่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ใช่
ป๊าป๊าหนูเล่นแรงอยู่หนูต้องไปรอที่นู่น
โทรเลย น้องคือน้องคุยไม่รู้เรื่องอะ
น้องคุยไม่รู้เรื่องอ่ะแค่โทรอะโทรครับ
นี่พี่กำลังเจพี่กำลังเจรจาด้วยสันติวิธีนะ
ใช่ใช่ใช่น้องไม่ต้องหลอกให้พี่พาไปหาป้าหรอกจริง
คือพี่ไม่อยากแบบให้ไปถึงขั้นนั้นแบบต้องไปอยู่ตรงหน้าสภาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะมันน่าเบื่อไปจริง
จริงไหมแบบว่าเรา
ๆ
ตัดปัญหาด้วย
ต้องมานั่งยืนรอแต่ว่าจบปัญหาเนี่ยจริงจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้ต้องควรทะเลาะกัน
ใช่ครับแบบว่าน้องหลุดมาน้องก็แค่จ่ายมาให้นะพี่ไม่มีอะไรมาก
ใช่พวกพี่แบบ แค่แบบเออแกล้งน้องไอ้ยพามาเนู่นนี่นั่นแต่ก็จะไปส่งจริงแหละ แต่อยู่ดีน้องหลุดอย่างเงี้ยพี่ก็
ร้องปลอม
มันไม่ใช่ว่ะพี่ว่าไม่เกลียดกันนะ
ร้องปลอม <laughs> มึงฟังไอ้ร้องจริงน้อง <coughs> ร้องปลอมเมื่อกี้เสียงร้องปลอม
หนูขอโทษได้ไหมล่ะ
เนี่ยมึงดูเสียงดิดูเสียงดิ
ไม่น้องทำน้องทำเสียงยังไม่จริงใจพวกพี่เลยตอนเนี้ยเหมือนพวกพี่ตัวตลกเหรอ
น้องยังไม่จริงใจเลย
หนูก็จริงใจ
ถามจริง เรื่องนี้มันเรื่องตลกเหรอ
น้องยังไม่จริงใจเลยน้องยังไม่จริงใจกับพี่เลยเสียงน้องยังแบบ
หนูไม่ได้พูดตล
สร้างขึ้นมาเองเลย
ก
ไม่คือน้องนั่นแหละ200,000ไม่งั้นก็300,000นะแต่200,000ไม่ได้ พี่เรียกได้ถึง1M อ่ะ
ก็หนูไม่มีตังค์
บอกป้าเองโอนกันไหมพี่216 2516ถ้าเองไม่ให้พี่ก็เดี๋ยวพี่ส่งเรื่อง
ป๊าหนูเล่นแรงหนึ่งอยู่
ไม่พี่ไม่สนว่าน้องจะเล่นแรงอะไรตอนนี้คือน้องหลุดบุปการีมาครับใช่
ชิงแรงอยู่
พวกพี่เคยโดนเนี่ย
ว่าพี่เคยโดนเนี่ยครับอืม
มันเหมือนเป็นปมพวกพี่ไปแล้วอะ
คือมันโทรแล้วก็ยังไงก็ได้ครับใช่
ใช่ คือพวกพี่เสียความรู้สึกนะเว้ย
ถือว่าครั้งนี้มันเป็น first time ก็ได้นะ
ไม่มันคือเนี่ยน้องไม่ให้เกียรตินะ
คน คือคนโดนกับคนที่โดนอันนี้มันไม่เหมือนกันครับใช่
ใช่น้องน้องเปรียบ
ถ้าเกิดแบบพี่ไปด่าใครอย่างนี้พี่อาจจะเป็น first time แบบน้องก็ได้
อืม
ใช่ใครๆก็พูดได้น้อง แต่คือเนี่ย200,000ก็จบมาน้องน้องเลือกเอา200,000กับบำเพ็ญ น้องเอาไหน
ก็หนูไม่มีตังค์หนูมีแค่แสนเดียว
บอกปาน้องดิ
ป้าหนูไม่ว่างจริง
บอกปาน้องเลย อย่าเลยนะ
เพื่อนพาไปอันนั้นดิกระดาษดิกินมาม่า
ได้ได้ มันร้องปลอมไอ้เหี้ยมันไม่ได้ร้องจริงเลยพวกมึงลองฟังเสียงดีๆอ่ะเขาไม่ได้ร้องจริงนะเว้ย เสียงมันเป็นโทนที่แบบว่า
ว่าน้องจะไปสภาเลยไหมล่ะ
กึ่ง กึ่งแกล้งกึ่งแกล้งกับแบบกึ่งจริง
จะได้จบๆกันไป
เอาไหมไปสภาไหมครับจะได้จบ
พวกพี่ได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว
ๆพี่จะได้ให้มันเป็นกฎเมืองไหมครับเอาไหม โอ้พี่ก็ พยายามเล่นอยู่ในกฎนะครับใช่
พี่ก็ใจพออยู่
<coughs> งั้นไปสภานะครับโอเคไหมตามนั้น ไปสภาแล้วก็ได้ ถ้าเขาไม่อันนี้ก็ไปสภาเถอะ
ใช่ทีเดียว
เพราะว่ามันจะยืดแล้ว
มันเป็นการไม่ให้เกียรติกันครับ
ใช่แล้วร้องไห้ก็ร้องไห้หลอกๆด้วย พี่ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
เอาเลขอะไรล่ะ
2516ครับ น้องช้ามากเลยอ่ะพี่ขอปรับเป็น500,000นะ ช้ามากเลยครับอ่ะพี่เอา500,000นะครับน้อง2516ครับ500,000นะ
มันมีคนโทรมาเมื่อกี้น่ะ
ไม่500,000 500,000 2516
โทรส่ง GPS ครับ
500,000น้องช้ามากเลยครับช้ามากเลยพี่ปรับเป็น 500,000นะ
หนู ส่งอะไรหนูกดตรงนี้อยู่เนี่ยพี่รู้ได้ไงก่อนฮัลโหล
500,000 นะ
พี่เดาเอา
ดูก็รู้แล้วน้องไม่มีอะไรมากมายหรอก
200,000ก็คือ200,000
พี่ก็ไม่ได้แบบคนโง่นะครับ
500,000ครับ 500,000มันช้าครับมันช้าครับ ไม่ต้องมาเหลี่ยมครับพี่ไม่ชอบน้อง
แล้วหนูมีตังค์แค่ 200,000จริง
500,000นะ500,000เอาตอนแรกบอกมีแสนเดียวสักพักบอกมี 200,000
มา200,000 เนี่ยน่ะเห็นนะ
อ๋อ
ๆตอนแรกก็แก้ ยังไงตอนนี้มันมีจริงๆ 200,000ก็ไม่ให้หนูเก็บไว้บ้างเลยเหรอ
อ๋อเอาแกล้งทำไมอ่ะ เอาแล้วแกล้งทำไมครับ500,000ครับจบแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ช้าครับช้ามากครับจริง500,000ครับ500,000 จบครับ
สองแสนก็
เพราะว่าถ้าเกิดโดนจริงๆมันโดนมันน่าจะโดนแบบว่าเท่าไหร่อ่ะ M หนึ่งกับบำเพ็ญมั้ง พันไม้มั้งอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะแต่พี่คุ้นๆมาเฉย งั้นเจอกันสภาครับถ้า500,000ไม่ได้เจอกันสภาครับแค่นั้นจบ ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> จบจบจนหยวน มาร์คแรงฟ้าหน่อยพวก
เอาละมาแล้ว
ดูแบบ โอเค
เฮ้ยเหี้ย
อุตส่าห์เล่นได้ดีๆนะ
เหนื่อยนะ
จะแค่500,000เอง
เราก็ไม่ได้อะไรแล้วแต่ว่า
ไม่ตอนแรกก็ไม่ว่าจะอะไรหรอกแต่ทำไปทำมาเริ่มมีแบบแกล้งเกินอะไรบ้างไง
ใช่เริ่มแบบโกหกแล้วตอนแรก 100,000
มีการแกล้งมีการโกหก แรก 100,000 ทำมา200,000แต่พักร้องไห้หลอกอีกโอ้ย
สักพัก 200,000 เห็นว่าเราเป็นคนโง่อ่ะ
เห็นพวกเราเป็นตัวตลกเหรอ
ใช่
คิดว่าพวกเรารู้ไม่ทันคุณเลยครับ ผมก็ พวกผมก็ ผ่านอะไรมาเยอะครับคุณเอ้ย <laughs> รั่วจัดเลยเหี้ยร้องไห้เฉย500,000ครับ ยังไงเดี๋ยวจะให้ผมไปเลย โอเครู้เรื่อง <coughs> มันยาลอยเล่ห์กล สับสนเลยได้ช่ำชอง ความสวยเธอเป็นต่อ คารมไม่เป็นหลอก
เราก็จะให้ทางเลือกน้องแล้วนะ
<laughs> ก็ให้ทางเลือกแล้วว่า500,000แค่นั้นเองตอนแรก200,000ก็ช้าเล่นแบบว่าเหลี่ยมกันอยู่ได้ไม่ให้สักทีก็500,000น่าจะจบนะถ้ามีให้ก็คือก็จะไม่นี่ อีก300,000เนาะอีก300,000
ก็หนูไม่มีแล้ว
เชโยเอโยเอเดโยเอโยเอเชโยเอโยเอเดเวีย
อะหนูต้องไปขายของในตู้
ก็อีก300,000ไง เอาไงอ่ะ อีก 300,000ไงน้อง
โอ้ จะถึงสภาน่ะ
ก็หนูบอกว่าหนูไม่มีหนูมีแค่200,000ในตัว
ก็ในธนาคารมีเท่าไหร่ก็โอนมาเลย
ก็หมายถึงในธนาคารไง
อ๋อแล้วบอกในตัว เร็วๆเหอะ300,000แล้วเร็วๆ ไปยืมป้าไปยืมม้ามา ด่วนๆ เดี๋ยวไอ้แดงลง300,000
กูอาบน้ำแล้วนะ
ได้ไหม200,000หรือ300,000ไอ้แดงมาว่าเฮียแล้ววะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล โอมนะจังงัง สาธุสาธุสาธุ
เอ้ยมึงคือแบบว่ามึงลองฟังดีนะ คือมันหลุดพ่อมาเว้ยมันจำคำพูดตัวเองได้เว้ยแต่มันบอกว่า แล้วทำไมหนูต้องให้อ่ะมี overlay ป่ะเนี่ยมันพูดเนี้ย จะไปสงสารมันจริงเหรอ มันเหลี่ยมนะเว้ยเฮียมันเหลี่ยมจัดเลยนะเว้ย อย่าใจอ่อนดิ อย่าใจอ่อนมันด่าพ่อพี่น้อง มันหลุดว่าบ้านพ่อพี่เหรอเนี่ยมันหลุดอีกแล้ว
ไม่น้องเลยมันจอดรถน้อง
ใช่อย่าใจอ่อนมันบอกว่ามี overlay ป่ะเนี่ยมันพูดอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ถ้ากูมีคือมันก็จ่ายถ้ากูไม่มีคือมันก็ไม่ให้ เออไอ้เหี้ยจะไปยอมทำไมอ่ะ อีก300,000นี่น้องเร็วกูจะบีบมันนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวที่อีก300,000เนี่ย2516เนี่ย ถ้าไม่มีจะส่งเรื่องอะนะ เอาไง เอาไงเวลาตอนนี้ยังทัน เลือกเอา โทรหาโฮลี่แป๊บ <coughs> อยู่วะเนี่ย ไม่น่าอยู่ มานี่มาอ๋ออันนี้อยู่ อีลาเยอะอีลาเยอะวันนี้อีลาเยอะ ดีที่กูอุ้มไว้ เอา ไม่แล้วปูนมันอยู่ในตัวกูได้ไงวะ ใครมายัดไว้ตัวกูเนี่ยไอ้เหี้ย <coughs> overlay คือการบันทึกหน้าจอครับของตัว เกี่ยวกับพวก อัดหน้าจอต่างๆครับเขาเรียกว่า overlay ใช่ครับใช่ <coughs> คือถามว่าผมสงสารไหมก็สงสารนะครับแต่แบบผมมานึกอีกทีว่าแบบว่า ลองมานึกคำมาที่มันบอกว่าอะไรนะมี overlay ปะ
แค่ให้ดูบัตรไปถึงเบลเขียว เป็นชั่วโมงละลีลาเยอะ
เออ
มันมีเงินอยู่แล้ว
ดู
น่าจะเล่นแกงทำทรงรุ่นใหญ่
มีมันมี มันดูกระเป๋ามันข้างหลังก็รู้เรื่องแล้วเอ้ยไม่รู้ดิไม่ใช่แฟชั่นป่ะ มันมีอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยมันไม่ได้แบบ มันมีปลาด้วยมีม้าด้วยมันไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยเงิน200,000มันเล่นมานานแล้วแหละไอ้เหี้ยมันมีอยู่แล้ว
วันนี้พี่จอร์จหล่อ
อ้าวสรุปน้องเขาไงวะ
เขาเงียบอ่ะงั้นก็ส่งเรื่องเลยก็ได้ นะ มีสภาไหมครับฮัลโหล
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม มีอะไรที่เกตหานายกเลยพี่
ได้ครับ น้องพี่บอกน้องอีกทีว่ายังไง เอาไหม300,000หรือว่าไง ถ้าเงียบพี่ report นะทับ report ลงหัวนะโอเค report เลย <coughs> อย่าใจอ่อนเดี๋ยววะพวกมึงอย่าใจอ่อนดิ มันหลอกผมไม่พอเว้ยมันหลอกเพื่อนผมอีกมันหลอกแบบหลอกแล้วหลอกซ้อนอ่ะร้องไห้หลอกอะไรหลอก แล้วก็อะไรต่างๆพูดคำให้ผมจะพวกผมใจอ่อนอะไรต่างๆลองไปย้อน stream ดูมัน คือมันปลอมนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือมันปลอมจริงๆครับ
ใช่ครับใช่ โอเคครับ
มานี่มาแดง เงียบไปละเดี๋ยวรอนายกลงหัวกันเลย <coughs> ลองฟังดูครับเนี่ยลองฟังดูแบบ มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่แบบว่ามันดูไม่ธรรมชาติอะเข้าใจปะ ลองไปย้อนดูในแอปแดงดู อืม บุปการีมันโดนใบแดงเนี่ย
เออ
โดนใบแดง